สวัสดีครับ กลับมาพบกับ naitonmai แกดเจ็ตนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะตัวเคส iPhone นะครับ ซึ่งได้มาจากที่นี่เลยครับ นี่ เขาบอกว่า 2-3 วันถึงนะครับ แต่สั่งวันเดียวถึงเลยครับ อันนี้ประทับใจนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า เคสที่ผมสั่งมานั้น มันเป็นอย่างไรดีอย่างไรทำไมถึงเลือกตัวนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็แกะเลยแล้วกันนะครับ ให้ดูว่าเขาแพ็คดียังไงนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีการ ปึ๊บ มีใบ นะครับ ขอบคุณนะครับ นี่มี QR code อันนี้คือ ใบรับประกันจากร้านนั่นเองนะครับมีใบรับประกันนะครับ มีใบเสร็จมานู่นนี่นั่นปึ๊บปึ๊บ ที่ผมซื้อมาราคานี้ครับ 1,579 บาท 44 สตางค์นะครับ นู่นนี่นั่นว่าไป ไปดูกันครับ มันคือเคสยี่ห้อ Pelican นะครับ Pelican นี่ แกะเลยไหมแกะเลย ดึงปึ๊บไม่ออก ดูทรงก่อน มีอะไรติดไหมไม่มีสติกเกอร์อ๋อดึงได้เลยครับ นี่ว้าบให้ เคส Pelican นะครับ ที่ผมสั่งมานะครับ ที่ผมเห็นก็คือผมชอบยี่ห้อนี้อยู่แล้วนะครับ เคย รีวิว สินค้าต่างๆของ Pelican นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเอ่ยนะครับ แก้วน้ำเอ่ยไฟฉายใช้ยี่ห้อนี้มานานมาก และก็ชื่นชอบมาก และอีกอันนึงที่ ผมเลือกมันมาเป็นเคสสำหรับ iPhone 14 ของผมก็คือนี่ตัวนี้มันกันกระแทกนะครับ ระดับ 3 ดาวนะครับ ซึ่งไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดนะครับ มีตัวหนากว่านี้ แต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้เป็นเคสกันกระแทกที่ทรงค่อนข้างบางนะครับ และที่ผมชอบก็คือว่า นี่ครับ มันมีเงี้ยงเห็นไหม มันคือ ที่กันให้ไม่ให้แบบตกลงพื้นโดยตรงอะครับ วางแล้วไม่ได้สัมผัสนี้ก็จะมีตัวนี้รองรับอยู่นะครับ ซึ่งองศามันเท่ากันหมดเลยนะครับ วางแล้วเนี่ยเหมือน iPhone เราลอยอยู่นะ แล้วก็ตรงนี้ครับ มันทำมาเพื่อ รับกับตัวกล้องของตัว iPhone 14 ที่มันยื่นออกมาค่อนข้างเยอะ เห็นไหมครับ นี่เราใส่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ใส่ก็คงไม่มีอะไรมาก ปึ๊บ ใส่เข้าไป ปั๊บเข้าให้ ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ลักษณะพื้นผิวนะครับก็คือค่อนข้างจับแล้วไม่ลื่นมือนะครับเป็นแบบพลาสติกแบบด้านๆนะครับแล้วก็มีโลโก้ Pelican ตรงนี้นะครับ เป็นแค่คำเฉยๆไม่มีตัวโลโก้นะครับ ค่อนข้างจะเป็นริ้วรอย ยากนะครับแต่ถ้าข่วนก็อาจจะมีนะครับเหมือนมีแผ่นนะครับ มีแผ่นกันรอยอยู่นี่เห็นไหมครับเห็นตะเข็บไหมไม่รู้ในกล้องเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับ มีตะเข็บมีเหมือนว่าเป็น พลาสติกนะครับปิดเพื่อกันรอยที่ตัวผิวของวัสดุอีกทีหนึ่ง นะครับ ยังไงอะไรเนี่ย นะครับก็ใส่แล้วก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้เลย นะครับเรียบๆสีดำ น่าจะมีสีเดียวแล้วก็มี3แบบนะครับสำหรับตัว iPhone 14 นะครับ มีหลากหลายโทรศัพท์เลยในซีรีส์เดียวกันนะครับก็ไปเลือกดูนะครับไปเลือกลองดูว่าชอบแบบไหนนะครับมีแบบหลังที่เป็นลายเคฟล่าแต่ก็จะหนากว่านี้หน่อยนะครับในส่วนของ ยี่ห้อ Pelican ที่ผม บอกว่าเคยรีวิวเนี่ยผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะว่าผมเคยใช้ Pelican ยี่ห้อเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของกระเป๋ากันกระแทกซึ่งดีมากนะครับก็ใช้อยู่ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับก็ ฝากไปดูแล้วครับใครอยากรู้ว่ามันมีผลิตภัณฑ์ดียังไงนะครับก็ไปดูนะครับผมเคยเมื่อก่อนนี้สมัย iPhone 4 เนี่ยผมซื้อเคส iPhone ที่มันกันกระแทกแล้วก็ใช้ให้รถเหยียบเนี่ยก็เคยทำนะครับสมัย Pelican ตั้งแต่ iPhone 4 เลยผมใช้เคสของ Pelican เนี่ยตั้งแต่สมัย iPhone 4 เลยนะครับตอนนี้ก็ ห่างหายกันไปนะครับแล้วก็เห็นเขามี product เรื่องของเคสตัวนี้มาก็เหมาะสมก็เลยคิดว่า ก็จะลองใช้ดูนะครับยังไม่เคยใช้ลายใช้มาหลายยี่ห้อแล้วก็ ลองดูครับแล้ว อนาคตเป็นยังไงหรือว่าใช้งานไปแล้วดีไม่ดียังไงข้อเสียไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับถ้ามีโอกาส วันนี้ก็อาจจะแค่นี้แนะนำเคส แนะนำครับถ้าชอบเรียบๆหรูๆนะครับแล้วก็กันกระแทกอันนี้ต้องบอกก่อนก็ระดับ3นะครับไม่ถึงระดับ5นะครับก็ถ้าใครชอบหรือทำตกบ่อยๆหรือป้องกันการกระแทกเนี่ยก็มีตัวอื่นให้เลือกแต่ว่า ถ้าตัวนี้กันกระแทกด้วยแล้วก็ไม่หนามากนะครับแล้วก็ดูเรียบหรูไม่รกนะครับก็ เรียนเชิญนะครับก็ ไปหากันได้นะครับขอบคุณนะครับ